เรา จะต้อง คุยเรื่องนั้นกับยายนั่นไหม
มันก็ต้องคุยนะ
แต่ เธอก็รู้นี่ว่าเราขาด เขาไม่ได้อะ
แต่ เราก็ต้องทำอยู่ดีอะ
ยังไงเราก็ต้องทำสินะ
อืม
งั้น
ใช่
ก็ไปกันเถอะ
อ้าวอ้าวมากันแล้วเหรอเด็กๆที่น่ารักของฉัน
มากันแล้วค่ะ
อยู่ตรงนั้นทำไมล่ะมาใกล้ๆกันสิ
ผอ ไม่สิ แม่จะทำอะไรกับลินเหรอคะ
ก็ สนุกด้วยอะไรนิดๆหน่อยๆนะนะใช่ไหมหนูดิน
ทำไมฉันต้องพูดด้วย
อ้าอ้าไม่พูดกับฉันเลยเหรออุตส่าห์ทำเล่นด้วยเลยนะเนี่ย
ก็ว่าอยู่ มีคนนึงพูดว่าผอ.เป็นต้นเหตุจริงด้วยสินะ
อะไรนะพูดมาชัดๆสิ
<sighs> มีคนบอกด้วยล่ะว่าผอ.เป็นต้นเหตุล่ะ มันเป็นความจริงสินะ
ต้นเหตุอะไรหรือเปล่าบอกให้ชัดๆหน่อยสิ
ไม่จำเป็นต้องบอกอะไรเยอะขนาดนั้นหรอกนะ เอ๊ะ เล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ไม่เคยเล่นเบาๆเหมือนกันนี่ ไหนบอกสิฉันเป็นต้นเหตุของอะไรล่ะฉันหายไปตั้งนานจะเป็นต้นเหตุของอะไรอย่างอื่นๆได้ยังไง จริงไหม
ทำไมฉันต้องบอกด้วยล่ะว่าฉันรู้จักใคร
นั่นสินั่นสิรู้จักใครกันนะ มามาเข้าเรื่องแขวนของเรากันดีกว่า แม่ไม่ได้อยากทำอะไรหรอกนะก็แค่อยากเล่นสนุกอะไรเฉยๆน่ะ
เขาพวกนั้นมัน รู้เรื่องของพวกเราแล้วนะคะ
อะไรนะ
เขาพวกนั้นมันรู้เรื่องของพวกเราแล้ว
ใช่เพราะว่ารู้ไงถึงได้ต้องเก็บปิดปากเอาไว้ ว่าให้รู้ความลับแบบนี้ไปบอกคนอื่นก็คงไม่น่าสักเท่าไหร่หรอกนะจริงไหม
ไม่รอดหรอกนะ พวกแกไม่รอดหรอก
บอกตัวเองหรือเปล่า
ฉันรู้ดีว่าฉันต้องตาย แต่พวกแกก็ต้องตายเหมือนกันแหละ
อืมฉันไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
ทำไมจะยิงเหรอ
แล้วคิดว่าฉันจะทำอะไรล่ะ
ยิงเหมือนกับ
อ้าว
ที่ยิงกับเรนเหรอ
อ้าวรู้ด้วยเหรอเนี่ยว่าฉันเป็นคนฆ่าเรนเนี่ย
ฉันไม่รู้หรอกมีคนบอกมา
ได้ข่าว รักเธอนี่นะก็ได้ข่าวว่าเรนมันเพื่อนรักเธอไม่ใช่เหรอ
เธอทำอะไรกับเรน บอกมา
ก็ไม่ทำอะไรสักหน่อยนี่ก็แค่ได้สนุกด้วยนิดๆหน่อย
สนุกบ้าสนุกบออะไร สนุกกับคนที่ฆ่าคนเนี้ยนะ
ๆเธอไม่สนุกก็ฉันสนุกนี่อ๋อป้าถามว่าหลังจากนั้นทำอะไรต่อนะเหรอเธอเห็นบอร์ดสีส้มๆพวกนี้ไหมล่ะเรนอาจจะอยู่ในสักบ่อก็ได้นะเพราะฉันจำได้ว่าฉันทิ้งเขาไว้ที่นี่น่ะทิ้งลงในนั้นเลยแหละนะ
ยายป้าบ้า
ไม่อยากจะพูดหรอกว่าตอนที่เขากรีดร้องออกมาน่ะเสียงมันเพราะขนาดไหนฉันน่ะอยากให้เธอมาได้ยินด้วยตัวเองจังเลยนะ
เดี๋ยวแกก็ตายนะ
อย่างน้อยถ้าฉันตายก็ขอให้แก้แค้นได้ก็พอแค่นั้นฉันก็ไม่สนอะไรแล้วแต่ตอนที่ฉันสนมากที่สุดในตอนนี้ก็คงเป็นการเล่นกับเธอเนี่ยแหละ
เพื่ออะไรกันแน่
เจ็บไหมล่ะมีไปขนาดนั้นน่ะ
เพื่ออะไรกันแน่ สนุกมากเหรอเพื่ออะไรกันแน่
ว่ายังไงนะ
ทำเพื่ออะไรกัน
นั่นสิฉันทำเพื่ออะไรกันเพื่อแก้แค้นหรือเปล่านะ
แก้แค้น
แก้แค้นให้กับคนที่ทำร้ายพ่อแม่ของฉันทำร้ายครอบครัวของฉันไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับพวกเรา
กับพวกเธอฉันก็แค่อยากเล่นสนุกอะไรด้วยนิดหน่อยแหละนะ
มันก็ไม่ต่างกันหรอกที่พวกเขาจะฆ่าพ่อแม่พวกเธอแล้วก็มาขั้นเรียนอย่างพวกฉันเนี่ย ไม่คิดว่าคนในครอบครัวเด็กพวกนั้นจะแคร์บ้างเหรอ
แบบนี้ฉันเรียกว่า สนุกเลยเนาะ ไม่รู้สินะ
มันก็ไม่ต่างลูกโซ่หรอก
บางทีฉันอาจจะสร้างห่วงลูกโซ่บางอย่างขึ้นมาก็ได้แต่ที่ฉันทำแบบนี้บางทีก็เล่นสนุกเฉยๆแหละนะ
เออ เฮ้ย
อย่าบอกนะ
เป็นไงบ้างฉันละทิ้งสายเลือดฆาตกรไม่ได้หรอกนะ
ทุกคนที่ตายอย่าบอกนะ ทุกคนที่ตายนี่เป็นฝีมือกันหมดเลยอะฝีมือ พวกนี้ ทั้งหมดเลย เอ๊ะ
ถ้าของถ้าฉันตอบว่าใช่ล่ะ
มันก็ถูกนี่
ฉันต้องไหนๆเธอก็ดูเรื่องของฉันแล้วนี่อยากรู้อะไรก่อนตายหรือเปล่า
ฉันไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะฉันรู้หมดแล้วแต่แค่ เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ ถ้าฉันรู้ทันฉันควรจะไปบอกเพื่อนๆกันแล้วแหละ
น่าเสียดายจังเลยนะที่ไม่มีโอกาสได้บอกเพื่อนๆเนี่ยแถมยังถูกจับได้ซะก่อน
ใช่ ฉันไม่ได้บอกเพื่อนๆแต่ ฉันได้ส่งอะไรไปบางอย่างด้วยแหละ
อะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาจะเจอไหม แต่อย่างน้อยฉันก็ทำประโยชน์ไว้ก่อนตาย <laughs> เป็นไงล่ะ
แต่อย่างน้อยเธอก็มีค่าได้แค่นั้นเหมือนกันนะนะคิดดูสิถ้าเธอมีค่ามากจริงๆทำไมตอนที่เพื่อนรักที่สุดของเธอตายถึงได้มาช่วยเขาไม่ได้ล่ะอ๋อทำไมอยู่ๆก็เงียบล่ะเรื่องฉันพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงหรอตอนที่เรนตายน่ะทำไมเธอถึงไม่มาช่วยเรนล่ะ
ถ้าแกไม่เอาเลนไป เลนก็ไม่ตายหรอก หึเนี่ยเหรอ แม่บุญธรรม ไม่ต่างอะไรจากพ่อแม่ฉันเลย
เพราะ รู้ด้วยเหรอเนี่ยว่าฉันเป็นแม่บุญธรรมนึกว่าจะลืมไปแล้วซะอีกนะ
ความจริงแล้วฉันก็ลืมไปแล้วแหละ แต่มีคนบอกน่ะ
ใครกันล่ะที่บอกเธอน่ะ
ก็ไปถามพวกนู้นสิ เขาน่าจะรู้นี่ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่ฉันจะโดนขัง
คงมีการคุยอะไรกันเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอหืม
แหม เธอนี่ก็นะ จะตายอยู่แล้ว ยังปากดีได้ขนาดนี้อีก
นั่นสินะ
ปาก ไม่เปลี่ยนเหมือนกับพ่อแม่ของเธอเลยเนาะอะไรเนี่ยโดนยิงไปตั้งหลายนัดแต่ก็ยังปากดีเถียงกับฉันต้อยๆได้อยู่แบบนี้เนี่ยถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะ
เพราะฉันรู้ไงว่าฉันตาย ฉันไม่กลัวความตายอยู่แล้ว
ฉันชอบเด็กแบบนี้จังเลยนะเนี่ยเด็กที่ไม่กลัวความตายเนี่ยนี่อยากไปหาเรนเพื่อนรักของเธอหรือเปล่า
ก็อยากไปหานะ แต่น่าเสียดายจังที่ไปหาไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้ฉันอยากฆ่าพวกแกมากกว่า
ฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะเพราะตอนนี้เธอก็ทำได้เพียงแค่ อยู่ในกรง แล้วก็โดนฉันยิงไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะตายก็เท่านั้นเอง
ถึงแม้ฉันจะตายแต่แต่นักเรียนคนอื่น เขาก็จะมาทำ เขาก็จะรู้ทุกอย่าง แล้วแกก็ต้องตายอยู่ดีแหละ
ถ้าฉันตายแล้วการได้สำเร็จก็คุ้มอยู่หรอกนะ ยังไงคุราชิโนะก็ตายไปแล้วเหมือนกันนี่ แต่ก็ไม่มีกรงกายต้องอยู่ขนาดนั้นสักหน่อย
เอ๊ะ
โอ้ อะไรกันหรือว่าจะมารู้เรื่องความสัมพันธ์ลับๆของฉันอีกเหรอคงไม่หรอกมั้ง
เรื่องสวะสวะอย่างแกนะจะไปรู้
คงจะ <laughs> ก็เหมือนกับอาจารย์ซิลเวอร์ไงเธอเนี่ยประเภทเดียวกันเลยนะ
อย่าบอกนะ แกก็ฆ่าเหรอ
จะว่ายังไงดีล่ะฉันไม่ได้ฆ่าซิลเวอร์กับมือซะด้วยสิแค่ให้คนอื่นไปกำจัดแทนเฉยๆแต่ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละนะแต่แค่ตอนในอดีตที่ฉันชิงดวงตาเขามาได้ฆ่ามันแค่นั้นก็พอใจแล้วล่ะแถมได้ฆ่าคนรอบข้างเจ้านั่นอีก นั่นน่ะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแหละนะ
ฆ่าฆาตกรประเภทเนี่ยสวะจริงๆ พวกแกทั้งหมดสวะ สวะกันทั้งหมดเลย
โอ้เออฉันถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ เออฉันไม่ได้เหมือนกับเด็กไร้ประโยชน์อย่างเธอสักหน่อยนี่
ไร้ประโยชน์แต่ก็ไม่เป็นสวะเหมือนพวกเธอแล้วกัน
ส่วนเธอล่ะ ถ้าหากว่าพ่อแม่รักเธอจริงๆเขาทำแบบนั้นกับเธอจริงๆเหรอ
ก็พ่อแม่ฉันมันสวะไง
ฉันว่าเขาไม่ได้สว่างหรอกนะเขาอาจจะแค่ไม่ได้มองเธอเป็นลูกคนหนึ่งก็ได้ รู้จักไหมลูกแท้ๆที่กลายอยู่ก็กลายเป็นลูกนอกคอกแบบงงๆน่ะ เขาไม่ได้รักเธอสักหน่อย ก็นะนิสัยเด็กแบบเธอใครเขาจะไปรักกันล่ะ
ถึงพ่อแม่จะไม่รักแต่ฉันก็มีพี่ชายแล้วกัน
เด็กช่างต้อง ล้อต่อเถียง แม้กระทั่งชีวิตเพื่อนรักของตัวเองก็ยังปกป้องและรักษาไว้ไม่ได้เลย ทำไมอยู่ๆก็เงียบล่ะ เจ็บใช่ไหมล่ะ รู้ไหมว่าตอนนั้นเรนเขาพูดถึงเธอเยอะแค่ไหน เรนอยากให้เธอเข้ามาช่วยมากๆเลยแหละนะ แต่ตอนนั้นเธอไปไหนกันนะ
ถ้าเกิดแกไม่พาเลนไปฉันคงช่วยได้นานแล้ว
ฉันชอบ แต่ฉันฆ่าเลนไปแล้วนี่สิ ตอนนั้นเขากรีดร้องอย่างน่าสงสารเลยล่ะ
เดี๋ยวนะ
แต่ก็เหมือนมีหวังเล็กที่เพื่อนรักของเขามาช่วยอยู่ แต่รู้ไหมว่าเขาจะไม่ไปช่วยเพื่อนของตัวเองนะมันขนาดไหน ปล่อยให้เพื่อนตัวเองตายทั้งแบบนั้นเนี่ย เพื่อนแล้วเหรอ หืม
ถึงแม้ฉันจะตาย แต่ก็ยังมีคน ที่จะฆ่าแกแล้วกัน
เฮ้ยก็มาฆ่าฉันสิฉันไม่ได้กลัวอยู่แล้วนี่ เรื่องความตายทำไมต้องกลัวเหรอ อ้าไม่เจ็บเลยเหรอฉันยิงไปตั้งหลายนัดเลยนะเนี่ย
ถึงแม้อดีตฉันจะเป็นเด็กใสซื่อแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เพราะคนคนนั้นบอกฉันมาแล้วก็ ฉันคงจะเป็นเด็กใสซื่อร้องห่มร้องไห้ไปนานแล้ว
เข้มแข็งดีนี่สำหรับฉันเธอก็เป็นแค่เด็กอ่อนแอคนหนึ่งอะนะ อ่อนแอคนหนึ่งที่ไม่เอาไหนเอาซะเลย
อย่างน้อยก็ดีกว่าสวะพวกแกแล้วกัน สวะของสวะแล้วก็สวะอีกที
เป็นเด็กปากเสียไม่มีมารยาทเอาซะเลยนะ แต่ช่างเถอะคำพูดด่าทอของท่านกับเธออ่ะ มันส่งไม่ถึงฉันหรอกนะ
แกก็ไม่ต่างจากคนชั่วทุกคนที่ชอบฆ่าคนด้วยความสนุกหรอก เหมือนกันทุกคน
ฉันเป็นฆาตกรนะจ๊ะไม่ใช่คนปกติ ฉันเป็นฆาตกรมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เหมือนกันหมดแหละ ฆ่าอย่างไร้เหตุผล ฆ่าเพื่อสนุก ฆ่าคนใส่ซื่อ ฆ่าทุกอย่าง แม้พวกเขาจะไม่เคยทำอะไรก็ตาม แค่เป็นเด็กทารก
เอ้า
เธอก็ยังฆ่า ทุกคนก็ยังฆ่าเอา
อ๋ออ๋อรู้ประวัติฉันมาเยอะนะเนี่ย และตอนนี้ฉันก็กำลังจะฆ่าเธอทิ้งไง
เอาสิ ฉันไม่กลัวตายถึงแม้เธอจะฆ่า เธอจะฆ่าฉันยังไงฉันก็ไม่สน
น่าเสียดายจังเลยนะเด็กที่น่ารักและฉลาดแบบเธอต้องมาตายแบบนี้
ฉันต่างหากที่น่าเสียดาย
ฉลาดทุกเรื่องแต่โง่เรื่องอาชีพ
น่าเสียดายที่ไม่ฆ่าแกไงล่ะ แล้วก็พวกแกสามคนตรงนั้นด้วย อุตส่าห์ไว้ใจตั้งนานสุดท้ายก็เป็น
นี่
เป็นฆาตกร
ฝากความคิดถึงไปถึงนักเรียนเลนหน่อยนะเด็กคนนั้นก็เก่งเอาเรื่องเหมือนกันเลยนะแต่เสียใจที่รู้มากเกินไปหน่อย มีอะไรจะสั่งเสียหรือเปล่า
ขอให้แกตกนรกมอดไหม้
งั้นเธอกับฉันก็ต้องเจอกันในนรกแล้วล่ะนะ ลาก่อนนะ
ค่ำคืนวันเมื่อฝนโปรยปลายลงมาแต่เพียงชั่วคราวกระทบปากใครสักคนทอมกระหน่ำนาทีแห่งใดใหญ่ร่างกายไม่สามารถฝืนต้านทานแรงลมพัดพารู้แล้วล่ะรู้แล้วล่ะเพียงตัวเราเท่านั้นไม่พออยากจะยิ้มให้มากกว่าที่เธอหวังไว้อยากจะเจอพบหน้าเธอมากกว่าใครก็ตามแต่มนทินนั้นไม่เลือนลางติดตามไปชั่วการหรือว่าควรวิ่งออกไปให้ไกลจากเรื่องราวมากกว่าที่เคยสิ่งนี้ที่เราไม่เคยต้องการคือเส้นทางที่แท้จริงสุดท้ายมันต้องจบลง สองเราที่เคยหลับไหลก็ทั้งคนที่เหล่านี้ที่เธอหยิบยื่นให้ฉันเติบโตขึ้นมากัดกินช้าๆเติบโตขึ้นและเดียวได้เรื่อยมา นี่สงสัยว่าเธอมองดูอยู่บ้างไหมนะตอนที่เราสองกุมมือหนีไปจากเรื่องนี้ด้วยกันแต่ปลายทางเมื่อลมพัดพาหยุดลงจะเป็นที่ใดการเดินทางการเดินทางยังไม่จบตรงนี้นี่นะอยากเดินไปให้มากกว่าที่เธอหวังไว้อยากจะฝันและจินตนากว่าใครก็ตามแต่มนทินชัดเจนในใจติดตามอยู่เรื่อยไปขอให้เธอคือคนที่ที่ไปและแค่ปล่อยฉันไว้ก็พอ เมื่อคิดถึงเรื่องเราจึงเข้าใจคำว่ารักของเรามีแต่นับวันจะหมดใจ เมื่อยามนิทราเคลื่อนมายายเธอยังเหมือนคนเดิมอยู่ทั้งที่รู้สุดท้ายจะต้องเจ็บทั้งที่รู้สุดท้ายแล้วจะเจ็บปวดก็ตาม ใจ นั้นรู้ดีว่าเธอคำนึง รู้ดีว่ามัน ไม่คุ้มจะลองหยิบมาคิดมากก็ตาม แต่ขอร้องเธอช่วยทิ้งฉันไป ฉันก็เต็มใจแม้ต้องเจ็บฉัน เต็มใจทิ้งความรู้สึกนั้น เท่าไรที่หลงลืมบทเพลงเรื่องราวเหล่านี้ สักวันหากหากว่าเราได้เจอเธอช่วยรักฉันได้หรือเปล่า คำพูดที่ฉันไม่ทันได้บอก มันยังทำให้หัวใจรวดร้าวมากกว่าที่เป็น ฉันเองที่ยังหลับไหลกระทั่งวันที่เหล่านี้ที่มีเธอหยิบยื่นให้ฉัน ตอนนี้ฉันก้าวผ่านเรื่องนั้นมา ตอนนี้ฉันก้าวผ่านเรื่องนั้นมา ลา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  นี่เลิกเศร้าคนเดียวตรงนั้นได้แล้วนะ ฉันต้องไป ฉันต้องไป ต้องรีบกล่าวอำลากับเธอในตอนนี้ ฉันว่าฉันเองก็ไม่เป็นไรแล้วนะ เพราะงั้นนะ เพราะงั้นนะ เพราะงั้นขอบคุณมากเลยนะ
ไง นี่ยินเอง ฉันอยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะ สนุกมากเลยล่ะ แต่ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ หวังว่าตอนที่ลินไม่อยู่ ทุกคนจะปลอดภัยนะ และก็ขอบคุณมากๆเลย <sighs> เป็นไปตามที่ฉันเห็นเลยสินะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ น่าเสียดายจัง ฉันก็อยากจะช่วยนะ ช่วยตัวเองนะ แต่ฉันไม่สามารถช่วยนายได้เลย ขอโทษแล้วกัน แต่ฉันจะพานายไปที่อื่น ที่ที่ดีกว่านี้ นั่นคือการเกิดใหม่ เหมือนกับพี่ชายของนายที่เกิดใหม่ในโลกอื่น ฉันว่าฉันจะพาลินไปหาพี่ชายเขาดีกว่า ก่อนที่เขาจะแยกกันอีกรอบ อืม ชมทิวทัศน์ก่อนไปดีกว่านะ ยังไงซะที่นี่ฉันก็คงจะไม่มาอีกนานเลยเหรอ บ๊ายบาย โลกนี้อ่ะ